สวัสดีจ้า อยู่กับหญิงอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หญิงก็จะพามาเบิงแม่พันธุ์ของคอกจ้า ว่าสิมีลักษณะแม่พันธุ์เป็นจั่งใดเนาะ แล้วมีการพัฒนาสายพันธุ์แบบใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า ยังแม่นี่นะจ๊ะ แม่แม่แม่พันธุ์เหมือนสีจะบ่ค่อยสวย แต่เดี๋ยวเขาจะพาไปดูลูกเขาจ้ะ อันนี้ให้ลูกจากโตแล้วเธอ ซีแล้วเหรอ แข็งแรงสมบูรณ์ทุกโตจ้ะ แม่ยังอ้วนอยู่เลย ตัวนี้แม่ลูกกินนมอยู่บ่ ลูกกินนมอยู่จ้ะ
อ๋อไงก็ตัดเลย ตัดเลยจะไปถ่ายรูปมันกัน
อันนี้คือลูกตัวแรกเขาจ้ะ ตัวแรกได้เป็นตัวเมียเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแม่พันธุ์ด้วย ตัวนี้เลยจ้ะ แม่ตัวลายๆเมื่อกี้เนาะ นี่ลูกเขา ลูกเขาตัวแรก ตัวแรกเลยเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่สองได้เป็นตัวผู้จ้ะ ขายออกไปแล้วจ้ะ เห็นบ่ แม่อาจจะบ่สวยเนาะ แต่ก็ให้ลูกงามได้จ้ะ อันนี้เป็นการพัฒนาสายพันธุ์เอา เดี๋ยวพาไปดูตัวที่สามจ้ะ ตัวที่สองขายไปแล้วเนาะ เป็นตัวผู้ ไปดูตัวที่สามกันจ้ะ
พวกขาเงียนๆนะ
พามาดูลูกตัวที่สามของเขานะคะ นี่ค่ะ ตัวที่สามของเขา ของแม่หลายๆตัวนั้นเนาะ นี่เลยค่ะ ลูกเขาตัวที่สาม ก็จะได้ตัวตัวเมียคือกันนะจ๊ะ เขาจะให้ลูกผู้ปีเมียปีจ้ะ ปีเว้นปีเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็ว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  มามามา
มานี่ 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 เร็วเร็วเร็ว นี่ค่ะ ตัวซีซีของเขากำลังย่างมานี่แหละ อ้าว แวะแล้ว มานี่ มานี่ เร็ว <laughs> นี่ลูกตัวที่สี่จ้า ตัวผู้บ่ ได้ผู้เนาะ ได้ผู้น้อย เขาจะเว้นกันกั้นกัน มานี่ มานี่เร็ว เออ มานี่ <laughs> เดี๋ยวเขาเขาเขาค่อยๆไปดูเขาใกล้ๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะให้เขาทายบ่ นี่ค่ะ ตัวที่สี่ ลูกชายแม่ ตัวที่สี่ค่ะ อันนี้ตัวล่าสุดเนาะ วัวฝูงนี่กินหญ้าดีทุกตัวจ้ะ อันนี้ตัวที่สี่ของเขา สังเกตเลยว่า แม่พันธุ์น่ะ เขามาผสมเอาเนาะ ถึงจะบ่สวยแต่ลูกออกมาก็ แข็งแรงจ้ะ แล้วก็ สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามพ่อพันธุ์เนาะ ทางคอกจะเน้นที่แข็งแรงสมบูรณ์จ้ะ จะเลือกที่แข็งแรง เพราะว่าสีเขามาพัฒนาที่หลังได้เนาะ เอาสุขภาพงัวที่แข็งแรงก่อน จะได้ง่ายต่อการเลี้ยงจ้ะ เอางัวงามมา แต่ก็เป็นโรคป่วยบ่อยอย่างงี้ก็บ่ไหวเนาะ เราดูแลบ่ไหว แต่ว่างัวอยู่คอกนี่คือ บ่ป่วยค่ะ บ่ค่อยป่วยเนาะ ช่วงเมื่อกี้ที่ว่ามี lumpy skin เนาะ ก็ ก็จะติดมาบ้างนิดหน่อย ก็คือให้ยาให้หยัง ส่วนมากจะเป็นงัวน้อยจ้ะ เขาก็มียาให้เนาะ ยาลัมปีเนาะ ก็หายจ้ะ งัวที่ได้ย่างอ่ะ ได้เลี้ยงปล่อยอย่างเงี้ย เวลาเป็นโรคก็จะหายเร็วจ้ะ อุ้ย <laughs> ดูดูเขา พ่อพันธุ์ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ ตามอายุไขจ้ะ ค่ะ เขาเห็นลูกเขาไปแล้วเนาะสี่ตัว แล้วตอนนี้ ตัวแม่จ้าเขากำลังท้องอยู่ ตอนนี้ก็กำลังท้องอยู่ตัวที่ห้าจ้ะ มีลูกอยู่เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมีแม่งัวตัวใดมาให้เบิ่งอีกก็รอติดตามเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ